ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ID โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า 5 ปี มี website เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่าน website ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำวันนี้ตู้นายพลเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาเปิดท่านนายพลครับ จากคลิปที่แล้วของผมนะครับ ผมก็บอกแล้วว่า ผมจะพาแม่เข้าบ้าน ผมมีแม่แค่คนเดียว และผมยังไม่มีแม่เข้าบ้านเลย ผมจะมาพาแม่เข้าบ้าน และแน่นอนว่าผมไม่ได้มาแบบปกติครับ ผมมาพร้อมกับบทเพลงที่จะพาแม่เข้าบ้านนะครับ ผมจะร้องเพลงเกี่ยวกับแม่ เพื่อที่จะอ้อนวอนให้แม่ของผมนั้น มาหาผมสักที ไม่ว่าตอนนี้เธอจะทำอะไร เธอจะอยู่ที่ไหน แต่ว่าวันนี้ลูกคนนี้ อยากจะขอเป็นลูกกตัญญูสำนึกในพระคุณแม่ และขอให้แม่มัมหมีของผม kafka มาหาผมเถอะครับ โดยบทเพลงแรกนะครับ ผมจะขอร้องเพลง basic เลยนะ ค่าน้ำนม ผมอยากจะสำนึกในสเตลลอนที่คุณแม่ยัดใส่อกของผมมาทำให้ผมมีวันนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเพชรของผมจะมีพอหรือไม่ หรือแม่จะมาไหมจะหลุดเลทหรือเปล่า ผมอยากจะกราบแทบเท้ากับคุณแม่วันนี้นะครับผมขอใช้บทเพลงเพลงนี้เนี่ยมอบให้กับคุณแม่ครับผม แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเฮกล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเหไปจนไกล แม่อย่าไปไหนเลย มาเถอะครับค่าน้ำนมลูกซึ้งเต็มอกแล้ว เหมือนแม่จะยังไม่ซึ้งนะครับ ไม่เป็นไร เรายังสามารถไปต่อได้ โอเล็กจนโตแม่ถนอม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ลูกซึ้งในค่าน้ำนมแล้วแม่จ๋ามาเถอะมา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  ค่าน้ำนมของแม่ลูกมาแล้วแม่มาแล้ว แม่เข้าใจค่าน้ำนมเอา แม่มาแล้ว แม่จะไม่หลุดเลทใช่ไหม แม่จะไม่หลุดเลทใช่ไหมค่าน้ำนม ค่าน้ำนม ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดินแม่มาเธอ บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดยังไม่ใช่มึงหยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย ไอ้เหี้ยต้องอย่างนี้ วู้ กราบ ผมรักแม่ อุ้ยแม่รักผมผมรักแม่เหมือนกันอ้าว yeah แม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม แม่ต้องมาธรรมดาไม่ได้แม่ต้องมาผมหลายคนใช่ไหม ให้แม่มาธรรมดาได้ยังไงโอ้ต้องมาแล้วต้องมาแล้วเนี่ยแม่ผมบอกแม่เลยผมไม่ได้เตรียมมาเพลงเดียวแม่เอา light cone มาด้วยแม่มาเต็มตัวเลยมาทั้งตัวมาทั้ง light cone เดี๋ยวผมพาแม่แบบเต็ม max แน่นอนนะครับผมก็มอบเพลงนี้ให้แม่ครับ one two three ป่านนี้จะเป็นอย่างไร จากเมื่อไกล แสนนาน คิดถึง คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนานเมื่อไรจะได้กลับ แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง จากลูกน้อย ที่แม่ห่วงห่วง อยู่เมือง หลวงศิวิไล ไกลบ้านเรา แม่มาเถอะมา LC มาอีกสักทีเถอะแม่แม่ลูกจริงใจมากโอ้ย ไม่เป็นไรแม่ แม่ไม่ต้องรีบผมเล่นให้จนจบเพลงคิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ แม่มาเถอะแม่มาเถอะมาอกแม่สุขเกินใครลูกขอ โอ้ชีต โอ้ใจที่วกวนของคนในเมืองกรุง มาเถอะแม่ จริงใจอ่ะจริงใจหน่อยจริงใจหน่อยโอ้ แม่ไม่มา แล้วผมจะเอาเพชรที่ไหนใช่ไหมเฮ้ยพูดเป็นเล่นเรา ได้อยู่แล้วทำไมจะไม่ใหญ่อ่ะใช่ไหมเนี่ยชิวๆ เนี่ยโอ้ ชิวๆชิวๆนะครับเรามีอีกเยอะ ต้องเปลี่ยนเพลงต้องเปลี่ยนเพลง รู้จักเพลงเด็กบ้านนอกเปล่า เนี่ยเพลงเด็กบ้านนอกไอ้น้ำรู้จักเปล่า เด็กบ้านนอกกลางเมืองฟ้า เดินมาตามหัวใจ จากมาตามความฝันที่ใฝ่ หวังว่าต้องได้ดี บ้านวันนี้มันเดินไหม ไม่ได้ไปก็หลายปี ห่วงบางคนที่แสนดีตอนนี้แม่ทำอะไรแม่ทำอะไรมาได้แล้วแม่ มาได้แล้ว อุ้ยแม่ยังไม่เบอร์ แม่ได้ผม มาอีกเหรอ40 โลแล้วนะแม่ แม่มาอีกเหรอ เนี่ยเห็นไหม แม่ไม่พออ่ะ ส่งเงินนี่ใช้ได้รับใช่ไหม ใช้ไม่พอบอกนะ ซื้อกับข้าวซื้อเสื้อผ้า เอาที่ตามใจแม่ ฝันเป็นจริงเมื่อไหร คงได้กลับไปดูแล เหนื่อยยังไงก็ตามแต่ จะทำให้แม่ภูมิใจ แม่ภูมิใจในตัวผมหน่อยเถอะแม่ แม่ต้องมาแล้ว เฮ้ยทำไมแม่ทำอย่างนี้โอ้ชิตต้องเปลี่ยนเพลงละไม่ได้แล้วเพลงนี้ ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี แม่หนูจะเป็นเด็กดีมาเถอะนะแม่นะไร้โคนสาธุหนูสัญญาจะเป็นเด็กดีจ้าแม่ แม่ไม่เชื่อกู โอ้เชิต เฮ้ย เมื่อกี้เปิดค่าน้ำนมแล้ว แม่มาใช่ปะ งั้นแสดงว่าต้องค่าน้ำนมปะสงสัยต้องค่าน้ำนมว่ะแม่ครับกล้าชอบค่าน้ำนม เป็นไปได้เป็นไปได้ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมยอมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ สุดยอด เติบโต เล็กจนใหญ่ร้องเพี้ยนเลยกู นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนม เฮียค่าน้ำนมเจ๋งว่ะควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่ดี จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ้าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่ เอ๋ย แม่มาแล้วว่ะ ยอด ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบผมมีความสุขมากแม้ว่าผมจะไม่มีนายพลใช้ผมก็ไม่สนวันนี้ผมมีแม่แล้วครับ So long and good night ครับทุกคน